เดี๋ยว
อาจารย์บอกนั่ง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  นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวเป็นข่าวเดี๋ยวเป็นข่าว
อ่ะรับพร
พอหน่อยนิดนึงเดี๋ยวไปแจก สตางค์เด็กเนาะ ยะถา วาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโส ยะถามณิโชติ ระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
โอ้มีกินไม่มีวันหมดสา